อืมพี่กับพี่บุ๋มอ่ะ ก็คบกันมานานแล้ว พี่ไม่เบื่อน้ำพริกถ้วยเก่าบ้างเหรอจ๊ะ
ถ้าพูดไปแล้ว มันก็เบื่อนะ อีกอย่าง พี่กับบุ๋ม ก็คบกันมาหลายปี แต่ทำไงได้ล่ะ
แล้ว พี่ไม่คิดจะลองน้ำพริกถ้วยใหม่แบบหนูบ้างเหรอจ๊ะ
มันก็จริงอย่างที่แหม่มพูดนะ ดูไปดูมา แหม่มก็น่ารักนะ
พี่แบงค์
อ้าวบุ๋ม ทำไมวันนี้กลับมาค่ำจัง
สวัสดีจ้ะพี่แบงค์
อ้าวหวัดดีแหม่ม
พอดีว่าแหม่มเพิ่งกลับมาจากบินนะพี่แบงค์ก็เลยจะมาขอพักที่บ้านเราสักสองสามวันค่ะ
อ๋อ ได้สิ เออแหม่ม พักที่บ้านพี่ ก็ไม่ต้องเกรงใจนะ ขาดเหลืออะไรก็บอกพี่
ขอบคุณจ้ะพี่แบงค์
ถ้างั้นพากันมาเหนื่อยๆก็เข้าไปพักผ่อนนะ
ได้ค่ะไปแม่
พี่แบงค์
เอาว่าไงแหม่ม
พี่แบงค์ซ่อมรถเนี่ยมีอะไรให้หนูช่วยไหมจ๊ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร เรื่องซ่อมรถให้เป็นหน้าที่ผู้ชายนะ
จ้ะ ที่พี่เคยบอกหนูว่า ถ้าหนูขาดเหลืออะไรให้บอกพี่ แล้วถ้าหนูบอกว่าหนูขาดเหลือจ้ะ พี่จะช่วยหนูไหม
แล้วให้พี่ช่วยอะไรเหรอ
พี่กับพี่บุ๋มอ่ะก็คบกันมาตั้งนานแล้ว พี่ไม่เบื่อน้ำพริกถ้วยเก่าบ้างเหรอจ๊ะ
ถามว่าเบื่อไหม มันก็เบื่อแหละ แต่พี่กับบุ๋ม ก็คบกันมาหลายปี จะให้ทำยังไงล่ะ
แล้วพี่ไม่คิดจะเปลี่ยนเป็นน้ำพริกถ้วยใหม่แบบหนูบ้างเหรอจ๊ะ
พี่ว่ามันไม่ดีหรอก อีกอย่าง แหม่มก็เป็นน้องสาวบุ๋ม ถ้าเกิดบุ๋มรู้ พี่จะเดือดร้อนนะ
ถ้าพี่ไม่พูด หนูไม่พูด แล้วพี่บุ๋มจะรู้ได้ไงจ๊ะ
มันก็จริงอย่างที่แหม่มพูดนะ
งั้นถ้าพี่โอเคเที่ยงคืนไปเจอหนูที่ห้องนะจ๊ะ
พี่ว่าถ้าเกิดไปเจอห้องแหม่ม ห้องแหม่มกับพี่อ่ะ มันฝั่งตรงข้ามกัน ถ้าเกิด เราทำอะไรลงไป แล้วมันเสียงดัง เดี๋ยวบุ๋มจะรู้เอานะ
แล้วไปที่ไหนดีอะจ๊ะ
ถ้างั้น เราไปเจอกันที่ห้องเก็บของไหม รับรองว่า ไม่มีใครรู้
ได้จ้ะ เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะพี่แบงค์ งั้นพี่แบงค์ หลับตาก่อนนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บเดียวจ้ะ
น้องแมมเสร็จยังครับ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ ยังไม่เสร็จเลยจ้ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อย่านานนะ พี่อดใจไม่ไหวอะจึ๊ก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 
อยากกินของอร่อย ก็ต้องรอหน่อยนะจ๊ะ
ครับ พี่อยากบอกน้องแหม่มนะ ตั้งแต่พี่คบกับพี่ปุ๋มมาเนี่ย กินน้ำพริกถ้วยเก่ามันเบื่อเบื่อ อยากเปลี่ยนรสชาติใหม่บ้าง
เสร็จแล้วจ้า พี่แบงค์ค่อยๆหันหลังกลับมานะจ๊ะ
ครับ บุ๋มแหม่ม มันคืออะไรอ่ะ
พี่แบงค์ยังจะมาถามอีกเหรอ พี่แบงค์รู้ตัวไหม ว่าพี่ทำอะไรลงไป
เออบุ๋ม ใจเย็นๆนะ แหม่มมายั่วพี่เฉยๆพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แหม่มมายั่วแล้วไงพี่ ถ้าพี่ไม่เล่นด้วยมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกนะพี่
พี่แบงค์พี่แบงค์คิดจริงๆเหรอว่าคนแบบหนูอ่ะ จะชั่ว พอที่จะเอาผัวพี่ตัวเองมาทำผัวอ่ะ ที่พี่เห็นอ่ะมันก็แค่การแสดง ที่หนูกับพี่บุ๋มอ่ะ ใช้ลองใจพี่ก็เท่านั้นเอง
แหม่ม พี่มีเรื่องอยากให้แกช่วยหน่อย
ช่วยเรื่องอะไรเหรอจ๊ะพี่
ก็พี่ได้ข่าวมาว่าพี่แบงค์อะไปจ้อแจ๊กกับผู้หญิงคนอื่น พี่ก็เลยอยากให้แกลองใจพี่แบงค์ว่าพี่แบงค์จะเล่นด้วยไหม
แล้วพี่จะให้หนูช่วยไงจ๊ะ
แกทำไงก็ได้ แกก็แค่ยั่วยวนให้มากที่สุดแล้วก็ให้พี่แบงค์เล่นด้วยอะ
โหถ้าเกิด เขาเอาจริงขึ้นมาทำไงอะพี่
ก็ดีสิ พี่ก็จะได้เลิกกับพี่แบงค์ ขนาดแกเป็นน้องพี่อะ พี่แบงค์ยังเล่นเลย แสดงว่าพี่แบงค์อะยังเจ้าชู้อยู่
อืม ถ้าเกิดว่ามันเป็นความสบายใจของพี่ งั้นเดี๋ยวหนูช่วยพี่ละกัน รับรองว่าการแสดงของหนูเนี่ยมือโปรแน่นอน
ขอบคุณมากน้องรัก
โอเคจ้า
อ๋อ นี่มันเป็นแผนของแหม่ม กับบุ๋มเหรอ
พี่แบงค์ พี่ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยนะ ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อคนอื่นเขา แต่พอหนูเห็นแบบเนี้ย หนูเชื่อแล้วแหละ ว่าพี่เป็นคนเจ้าชู้ ถ้าพี่ชอบแบบเนี้ย พี่ก็ไปอยู่ที่อื่นเลย ไม่ต้องมาอยู่กับหนู แล้วเราสองคน ก็เลิกกัน พี่เก็บข้าวของออกจากบ้านของหนูไป ไปแม่ม
ชั่วใจจริงๆ